สวัสดีครับผมยิม Mazda นะครับ วันนี้จะมาพาดูฟิล์มนะครับ ว่าติดฟิล์มอะไร เท่าไหนแล้วมันจะเข้มประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูทีละคันนะครับ ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ บานหน้าแล้วก็ บานข้างรอบคันนะครับเขาเรียกว่าบานหน้ากับรอบคันเป็นไงบ้าง อย่างคันนี้นะครับ จะทราบได้ไงว่าฟิล์มยี่ห้อไหนความเข้มเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูภายในก่อนครับ ปึ๊บ ความเข้มเท่านี้นะครับ บานหน้าตรงนี้รหัสฟิล์มมันจะเป็นTC 20 อันนี้ AA นะครับ TC 20 ความเข้มบานหน้าคือ 60แล้วรอบคันจะเท่าไหร่ เท่าที่เห็นเมื่อกี้ นี่ครับ TC 05 05 นี่คือความเข้ม 80 นะครับ คันนี้คือบานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ เดี๋ยวไปดู ภายนอกนะครับ ว่าจะเป็นไง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันเข้มจริงนะครับ อันนี้คือ AA นะครับ บานหน้า 60 บานข้าง 80 มองไม่เห็นภายในเลยนะครับ จากบานข้าง ส่วนคันนี้ คันนี้ยี่ห้ออะไร เดี๋ยวต้องไปดูข้างในอีกทีนะครับ อันนี้ บานหน้าจะยังพอเห็นอะไรภายในบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ผมบอกลูกค้าเสมอว่า ถ้า 60 เนี่ย อาจจะ ไม่เห็นอะไร เห็นว่ามีคนขับแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ อันนี้ยังเห็นไหมครับ ลูกค้าจะยังพอเห็นเบาะอยู่ อันนี้น่าจะเป็น 60 ทั้งคันนะครับ ถ้าให้เดา แต่ถามว่าเป็นยี่ห้ออะไรต้องเข้าไปดูภายในครับ น่าจะเป็น Hi-Kool ครับ ตัวนี้ Hi-Kool นะครับ รหัส MX 20 นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิล์ม Hi-Kool Max นะครับ ตัวธรรมดา ไม่ใช่เซรามิกนะครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ 60 ทั้งคันนะครับ Hi-Kool รู้สึกจะใสหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่เซรามิกก็จะออกใสหน่อย นะครับ แล้วก็มาคันนี้นะครับ ภายในไม่ค่อยเห็นนะครับ บานข้างก็ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวต้องลองดูภายในว่าเป็นยี่ห้ออะไร มองด้านข้างไม่เห็น AA อีกแล้วครับ อันนี้คือ AA นะครับ นี่ บานหน้ารหัส 20 คืออันนี้ความเข้ม 60 นะครับ แล้วก็รอบคัน เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ ว่ารอบคันความเข้มเท่าไหร่ หารหัสไม่เจอนะครับ จริงจะรู้ได้ไง เราต้องดูจากรหัสฟิล์มอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ไม่เห็นบานข้างนะครับ แต่จาก ความเข้มของบานหน้ากับบานข้าง เท่าที่เห็นเห็นไหมครับ ลูกค้าเห็นความแตกต่างของบานหน้ากับบานข้าง อันนี้บานหน้า 60 บานข้างน่าจะเป็น 80 ครับ เพราะมันจะเข้มกว่า เซรามิก AA ด้านข้างจะเข้มมากนะครับ อันนี้คือ 80 มันเข้มมากเลย แต่ทัศนวิสัยอย่างที่ลูกค้าเห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองดูคันสุดท้าย CX-3 นะครับ New CX-3 ปี 2020 อันนี้ตะกี้ผมเช็คแล้วนะครับ บานหน้าจะเป็น ความเข้ม 60 แล้วก็รอบคัน 80 นะครับ อยู่กับรถสีขาวตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้บ่ายหนึ่ง บานข้าง 80 บานหน้า 60 นะครับ ยิ่งสะท้อนแสงมันจะยิ่งมองไม่เห็น ภายในนะครับ มันจะเข้ม อันนี้รหัสนะครับ เห็นไหมครับ TC 20 ความอันนี้คือความเข้ม 60 นะครับ บานหน้าแล้วก็ บานข้าง 80 80 ดูจากไหนนี่ครับ รหัส TC 05 คือแสงส่องเข้ามาได้ 5% นะครับ ตามรหัสที่เขาชอบตั้ง รหัสกันไว้นะครับ ทัศนวิสัยของฟิล์มเซรามิกเป็นไงภายในนะครับ บานข้างก็จะเข้มหน่อยแต่ใสครับใสจริง แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวจากภายนอกที่มองเข้ามาไม่เห็นภายในนะครับ โอเค อยากให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าบางคนบอกมันจะเข้มประมาณไหน นะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ